เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการแก้ไขแบบฟอร์มค่ะ สมมุติว่าคุณมีแบบฟอร์มที่คุณสั่งพิมพ์จากโรงพิมพ์อยู่แล้ว อย่างเช่นฟอร์มใบกำกับภาษี คุณสามารถแก้ไขให้โปรแกรม Express เนี่ยพิมพ์ลงแบบฟอร์มที่มีอยู่แล้วได้นะคะ โดยเข้าที่เมนูขาย ข้อที่ 4 ขายเงินเชื่อ จากนั้นคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องพิมพ์ค่ะ จะมีหัวข้อให้เลือกทั้งหมด 11 หัวข้อ ชนิดของแบบฟอร์มในโปรแกรมนะคะ โปรแกรมได้เตรียมแบบฟอร์มของเอกสารไว้ 2 แบบหลักๆ ก็คือ 1. แบบฟอร์มที่มีเส้น เป็นแบบฟอร์มที่ มีเส้นกรอบตารางใช้สำหรับพิมพ์ลงกระดาษเปล่าค่ะ เดี๋ยวจะสั่งปริ้นให้ดูนะคะ อันนี้คือฟอร์มที่มีเส้นมีกรอบตารางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ทางคุณนะคะสามารถใส่กระดาษ A4 เปล่าๆแล้วก็ปริ้นออกมาได้เลย ซึ่งหน้าตาของแบบฟอร์มนี้เราก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อความได้นะคะ อีกหนึ่งชนิดคือแบบฟอร์มที่ไม่มีเส้น เขาจะพิมพ์เฉพาะข้อมูลสำหรับพิมพ์ลงในแบบฟอร์มอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูเป็นตัวอย่างนะคะ ขอดูข้อ 7 ก่อนนำต้นฉบับไม่มีเส้นมาเป็นแบบทดสอบ ลองพิมพ์แบบทดสอบดูนะคะ ตัวนี้คือฟอร์มที่ไม่มีเส้น สามารถขยับตำแหน่งให้ตรงกับฟอร์มของทางโรงพิมพ์ แล้วก็ปริ้นออกเครื่องปรินเตอร์ได้เลยนะคะ ตรงส่วนนี้ขยับ ได้เดี๋ยวจะสอนขยับภายหลัง ทั้งสองแบบเลยชนิดมีเส้นแล้วก็ไม่มีเส้นค่ะ ซึ่งหากคุณต้องการแก้ไขแบบฟอร์มในตัวโปรแกรมเนี่ย เราจะต้อง เลือกต้นฉบับ จากโปรแกรมขึ้นมาเพื่อนำมาแก้ไขต่อ ซึ่งต้นฉบับของโปรแกรม Express เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ข้อ 6 ไปจนถึงข้อ B boy นี้นะคะ ต้นฉบับข้อ 6 ก็คือต้นฉบับที่มีเส้น อันนี้คือใส่กระดาษเปล่า ส่วนข้อ 7 ก็คือต้นฉบับไม่มีเส้น อันนี้สั่งพิมพ์ลงแบบฟอร์มที่พิมพ์จากโรงงานนะคะ ข้อ 8 ข้อ 9 เหมือนกันกับข้อที่ 6 กับข้อที่ 7 นะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าแบบฟอร์มข้อ 8 ข้อ 9 เนี่ยจะเป็นขนาด 1 นิ้วพิมพ์ได้ 15 ตัวอักษรจะเป็นฟอร์ม 15 อันนี้จะตัวเล็กหน่อย ส่วน 6 กับ 7 เนี่ยจะตัวใหญ่ หมายถึง 1 นิ้วพิมพ์ได้ 12 ตัวคือฟอร์ม 12 นะคะ ก็พิจารณาดูว่าเราอยากได้ตัวเล็กหรืออยากได้ตัวใหญ่ ถ้าอยากได้ตัวเล็กก็ นำ 8 กับ 9 ไปใช้ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่หน่อยก็นำ 6 กับ 7 ไปใช้นะคะ ต่อมาก็จะมีข้อ A กับข้อ B ข้อ A คือนำต้นฉบับแบบครึ่งหน้ามาเป็นแบบทดสอบเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปเปิดดูก่อนนะคะ ตัวอย่างที่จะให้ดูเป็นลักษณะแบบนี้ ครึ่งหน้าหมายถึงอะไร คือพิมพ์ครึ่งหน้า A4 ค่ะ เห็นไหมคะ เหมาะสำหรับกิจการที่จะประหยัดกระดาษแล้วก็มีรายการขายค่อนข้างน้อยค่ะ มี 1 รายการ 2 รายการ นะคะ ตรงส่วนนี้ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ อีกตัวหนึ่งก็คือข้อ B boy คือต้นฉบับแบบบิล Express มาเป็นแบบทดสอบ นี่หมายถึงยังไง หมายถึงว่าถ้าลูกค้าลองนึกหน้าตาของบิลที่สมมติว่าซื้อโปรแกรม Express ไปเนี่ย ทางเราจะให้ใบกำกับของ Express นะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยก็อยากได้ใบกำกับหน้าตาแบบนี้เลยไปสั่งลงพิมพ์ว่าทำแบบฟอร์มหน้าตาแบบของ Express ออกนะคะ ถ้าทำแบบฟอร์มลักษณะนั้นเนี่ยสามารถดึงต้นฉบับข้อ B ไปใช้ได้เลย ซึ่งพอเราดึงข้อ B ไปใช้เนี่ยมันก็จะตรงกับแบบฟอร์มนั้น อาจจะต้องขยับนิดหน่อยแล้วแต่เครื่องปรินเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแก้ไขแบบฟอร์มกันนะคะ เริ่มจากฟอร์มมีเส้นก่อน วิธีการแก้ไขแบบฟอร์มต้องเริ่มจากการนำต้นฉบับมาทับ โดยการคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องปรินเตอร์สีเหลืองนี้นะคะ ดึงต้นฉบับมีเส้นดิฉันขอเลือกเป็นข้อ 6 ก่อน ต้นฉบับมีเส้นมาเป็นแบบทดสอบ ฟอร์มที่มีให้เลือกตั้งแต่ฟอร์มที่ 1 จนถึงฟอร์มที่ 9 เลยค่ะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า แบบฟอร์มใบกำกับของโปรแกรม Express สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง 9 รูปแบบ 9 แบบฟอร์มเลยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะฟอร์ม 1 เป็นใบกำกับ ฟอร์มที่ 2 เป็นใบแจ้งหนี้นะคะ ฟอร์มที่ 3 อาจจะเป็นใบส่งสินค้าก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของทางลูกค้าได้เลย คือปรับเปลี่ยนได้ถึง 9 แบบฟอร์มค่ะ ในที่นี้ดิฉันขอเลือกเป็นฟอร์มที่ 1 ตกลง กรุณายืนยันเพื่อบันทึกจากต้นฉบับ คลิกใช่ วิธีการเข้าไปแก้ไขแบบฟอร์มนะคะ จะต้องคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องปรินเตอร์ ไปที่ข้อ 2 ค่ะ แก้ไขแบบทดสอบ ฟอร์มที่ 1 ตกลง เข้ามาในหน้าจอตัวแปรแล้วนะคะ ตัวนี้ เราสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตามต้องการก็คือตั้งแต่บรรทัดนี้ลงมาเลยนะคะ he colon ไปจนถึง su colon สิ้นสุดที่ end frame นะคะ ส่วนนี้คือทางเราปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ สมมุติว่าเราจะแก้ไขในส่วนของข้อความใบกำกับสินค้าถ้าใบกำกับภาษีเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นคำว่าใบแจ้งหนี้ เราสามารถลากคุมข้อความที่เราไม่ต้องการเนี่ยแล้วก็ delete ออก แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการเข้าไปแทน นี้นะคะ สมมติว่าดิฉันจะแก้เป็นใบแจ้งหนี้ ส่วนอันอื่นจะยึดตามเดิมของโปรแกรมเลยนะคะ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มบันทึกข้อมูล หลังจากนั้นนะคะเราจะต้องพิมพ์แบบทดสอบดูก่อน ก็คือคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องพิมพ์นะคะ ไปที่ข้อที่ 3 พิมพ์แบบทดสอบ ฟอร์มที่ 1 ตกลง จอภาพตกลง เห็นไหมคะ เราต้องดูรายละเอียดก่อนว่าในที่นี้จะเป็นแบบที่เราแก้ไขแล้ว ถ้าเราโอเคแบบตามนี้เราจะใช้เป็นฟอร์มจริงๆของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องพิมพ์ แล้วก็เลือกข้อที่ 4 นำแบบทดสอบไปทับค่ะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมเราก็ต้องเข้าไปที่ข้อที่ 2 ก่อน ก็คือแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วก็ไปข้อ 3 พิมพ์ ก็คือ 2 กับ 3 นี่ทำสลับกันไปจนกว่าฟอร์มจะโอเคแล้ว ถ้าโอเคว่าจะใช้ฟอร์มนี้แล้ว เราเลือกข้อ 4 ได้เลย นำแบบทดสอบไปทับ แล้วก็เลือกฟอร์มที่เราแก้ด้วยก็คือฟอร์มที่ 1 ตกลง กรุณายืนยันตอบใช่ ทีนี้เขาจะไปอยู่ที่ลูกศรข้างๆ แล้วก็อยู่ข้อ 1 พอเราไปทับมันก็จะแยกตามฟอร์มนะคะ ทับฟอร์ม 1 ก็จะอยู่ที่ฟอร์มที่ 1 alternate P นะคะ ถ้าทับฟอร์ม 2 ก็อยู่ที่ฟอร์มที่ 2 คือ alternate 2 ไล่กันไปตามนั้น คือแก้ฟอร์มไหนทับได้เฉพาะฟอร์มนั้น ในที่นี้เราทับฟอร์ม 1 ก็จะอยู่ที่ฟอร์ม 1 ดูจอภาพ เห็นไหมคะ ได้เป็นใบแจ้งหนี้แล้ว ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้คือแก้ไขแบบฟอร์มที่มีเส้นค่ะ ใส่กระดาษเปล่าปริ้นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาแก้ไขแบบฟอร์มที่ไม่มีเส้นกัน หมายถึงว่าเรามีฟอร์มที่สั่งพิมพ์จากโรงพิมพ์ จะปรับให้ Express ตรงกับแบบฟอร์มนั้นนะคะ ขั้นตอนก็คือดึงต้นฉบับไม่มีเส้นขึ้นมาเป็นแบบทดสอบก่อน โดยการคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องพิมพ์ค่ะ แล้วก็พิจารณาเหมือนเดิมว่าเราจะเอาตัวเล็กหรือว่าเราจะเอาตัวใหญ่นะคะ ถ้าจะเอาตัวใหญ่หน่อยก็ไปข้อ 7 ค่ะ นำต้นฉบับไม่มีเส้นมาเป็นแบบทดสอบ คลิกเลือกฟอร์มนะคะ ดิฉันเลือกเป็นฟอร์มที่ 1 ค่ะ ตกลง กรุณายืนยันเพื่อบันทึกจากต้นฉบับ ดิฉันคลิกใช่ จากนั้นลองไปสั่งพิมพ์แบบทดสอบดูก่อนค่ะว่าฟอร์มที่ไม่มีเส้นเป็นยังไง ตรงนี้แนะนำก็สั่งปริ้นลงกระดาษต่อเนื่องเป็นกระดาษเปล่าดูก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปส่องไฟเทียบกับแบบฟอร์มของเรานะคะว่าตรงหรือยัง แล้วเราต้องปรับตรงส่วนไหนเราก็ติ๊กเอาไว้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดกระดาษของลูกค้าอีกทีด้วยนะคะ ในที่นี้ถ้าเราทราบจุดที่เราจะปรับแล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ลูกศรข้างๆ แล้วเลือกข้อที่ 2 ค่ะ แก้ไขแบบทดสอบ คลิกเลือกแบบฟอร์มตกลง เข้ามาแล้วนะคะในหน้าจอแก้ฟอร์ม สังเกตว่าจะไม่มีตัวข้อความภาษาไทยกำกับเลยนะคะ มีแค่ตัวนี้คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษี Tax ID นี่คือของทางเราเองนะคะ ส่วนหัวที่โปรแกรมเว้นไว้ก็คือในส่วนแบบฟอร์มเขาจะมีอยู่แล้วนะคะ พวกโลโก้ชื่อบริษัทที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรก็ในแบบฟอร์มนั้นจะมีอยู่แล้ว ส่วนเลขประจำตัวถ้าในแบบฟอร์มนี้มีอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะลบบรรทัดนี้ทิ้งได้นะคะ ต่อมาในส่วนของโซนของลูกค้านะคะ จะเริ่มจากตัวแปรตัวหนอน Cust Code ตัวหนอน Cust Code คืออะไร คือตัวแปรของรหัสลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็คือ Bill to เราจะออกบิลให้กับที่อยู่ของใครนะคะ Class name นี่คือชื่อลูกค้า ADDR 01 02 03 ก็คือที่อยู่บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของลูกค้าค่ะ Tax IDX กับตัวหนอน ORG ต่อมาจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ Tel num Your left คืออ้างอิงนะคะ DLVBY อันนี้คือขนส่งโดยค่ะ มาด้านขวาบ้างนะคะ ด้านขวา ตัวหนอน doc num คือเลขที่เอกสาร ตัวหนอน doc date นะคะ ก็คือวันที่เอกสารค่ะ ตัวหนอน CR คือเครดิตกี่วัน due date ก็คือครบกำหนดวันไหนนะคะ มา so num เลขที่ใบสั่งขาย so date ก็คือวันที่ใบสั่งขาย SLM COD ค่ะ ตัวหนอนนี้ก็คือตัวแปรของรหัสพนักงานขาย แล้วก็ไปที่ตัวหนอน area ก็คือเขตการขาย ส่วนหัวนะคะจะขึ้นเป็น HE ค่ะ ย่อมาจาก header มีเท่านี้นะคะ ส่วนหัว ส่วนกลางของใบกำกับนะคะ จะเริ่มตั้งแต่บรรทัด BO ไปจนถึง FO นี่เลยค่ะ อันนี้คือส่วนกลางของใบกำกับ ถ้านึกถึงหน้าใบกำกับก็คือส่วนของรายการสินค้านั่นเองนะคะ บรรทัดที่เราจะปรับเปลี่ยนแก้ได้คือบรรทัดที่มีตัวหนอน ตัวนี้ขึ้นต้นด้วย I แล้วก็ B boy colon จะปรับได้ในส่วนของตัวหนอนเลย ตัวหนอน N คืออะไร คือตัวแปรของลำดับสินค้านั่นเอง รายการที่ 1 รายการที่ 2 รายการที่ 3 อันนี้คือตัวหนอน N นะคะ ต่อมาจะเป็นตัวหนอน article ค่ะ article คือตัวแปรของรหัสกับรายละเอียดสินค้านะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวหนอน Q T Y อันนี้คือตัวแปรของจำนวนสินค้า ต่อมาจะเป็นตัวหนอน TQUCOD นะคะ คือตัวแปรของ หน่วยนับ ชิ้นอันกล่องกิโล พวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวหนอน UNITPR ค่ะ คือตัวแปรของราคาต่อหน่วย แล้วก็รวมเป็นเงิน ส่วนตัวหนอน Remark ตรงนี้คือตัวแปรของโน้ตใต้รายการสินค้าค่ะ ต่อมาในส่วนของสรุปด้านล่างคือ summary นะคะ คือ SU colon ค่ะ จนถึง end frame นี่เลย อันนี้คือส่วนด้านล่างบิล จะเริ่มจากบรรทัดตัวหนอน amount ค่ะ รวมเป็นเงิน หักส่วนลดนะคะ this AMT after this นี่คือยอดหลังหักส่วนลด ADVNUM คืออะไร คือตัวแปรของเงินมัดจำค่ะ เลขที่เงินมัดจำ แล้วก็จำนวนเงินมัดจำ แล้วก็อันนี้ยอดหลังหักเงินมัดจำนะคะ มาที่ VAT ค่ะ ตัวหนอน VAT อันนี้คือตัวเปอร์เซ็นต์ของ VAT ถัดมาก็จะเป็น VAT AMT คือมูลค่า VAT ต่อมาคือ CHKAMT คือจำนวนเงินรวมทั้งสิ้นค่ะ มาทางด้านซ้ายนิดนึงค่ะ หมายเหตุค่ะ HREM 1 2 3 4 5 ตัวนี้คือหมายเหตุท้ายบิลค่ะ บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 4 แล้วก็บรรทัดที่ 5 ค่ะ สุดท้ายคือตัวหนอน BAHT คือตัวหนอนบาท ตัว จำนวนเงินรวมทั้งสิ้นที่เป็นคำอธิบายภาษาไทยนะคะ เรารู้ตัวแปรทั้งหมด ที่ โปรแกรมมีให้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาตัดในส่วนที่แบบฟอร์มเรา ไม่มี แล้วโปรแกรมมีเกินออกมา เราก็ต้องมาลบออกนะคะ เริ่มจากอะไร เริ่มจากสมมตินะคะว่า ในแบบฟอร์มเรา ไม่มีรหัสลูกค้า เราต้องลบมันออกนะคะ โดยที่ว่าตัวหนอน cust code นี้ เราต้อง delete มันทิ้ง โดยการเอาเมาส์เนี่ยลากคุมตัวแปรก็ได้ แล้วกด delete ที่คีย์บอร์ด หรือว่าเราจะใช้เป็นกด backspace ก็ได้ค่ะ เอาเมาส์ไปไว้ด้านหลัง แล้วกด backspace เรา backspace เข้ามา 7 เคาะนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตตอนที่เรา backspace เนี่ย ตัวแปรที่เป็นตัวหนอน doc name คือตัวของเลขที่เอกสารเนี่ย มันจะเถิบตามมาด้วย ถ้าสมมุติว่ามันตรงแล้วเนี่ย เราจะต้องเคาะมันกลับที่เดิมด้วย ก็คือเคาะออกไปอีก 7 เคาะ 3 4 5 6 7 อย่างนี้นะคะ ต่อมาสมมุติว่าในแบบฟอร์มของเราไม่มีขนส่งโดยกับเขตการขายเราต้องการที่จะลบบรรทัดนี้ทิ้งเลยนะคะเราก็สามารถซ่อนทั้งบรรทัดโดยคลิกที่ หน้า he colon แล้วใส่เครื่องหมายดอกจันก็ได้ค่ะอันนี้คือการ ซ่อนบรรทัดนี้ทิ้ง โดยที่เราไม่ลบออกนะคะคือซ่อนอนาคตถ้ามีการใช้งานอีกแล้วก็ลบดอกจันออก บรรทัดนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ใส่ดอกจันหน้าบรรทัดก็คือการซ่อนบรรทัดนั่นเอง สมมุติว่า บรรทัดนี้นะคะมันมีอ้างอิงกับ พนักงานขายเราบอกว่าเราไม่มีรหัสพนักงานขายเราก็สามารถลากคลุมตัวแปรแล้วกด delete ได้เลย ส่วนเลขประจำตัวผู้เสียภาษีสมมุติว่าในแบบฟอร์มของเราส่วนหัวมีอยู่แล้วเราก็สามารถลากคลุมข้อความ แล้วกด delete ก็ได้หรือว่าจะซ่อนทั้งบรรทัดโดยการ ใส่ดอกจันก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองปริ้นลงแบบฟอร์มดูก่อนว่าตรงหรือยังตรงส่วนหัว วิธีการแก้ของเราเนี่ยเราจะต้องปรับส่วนหัวให้ตรงก่อนแล้วค่อยมาปรับส่วนตรงกลางแล้วค่อยมาปรับส่วนด้านล่างก็คือแก้จากบนกลางล่างนะคะไม่ใช่แก้แบบสเปซสปะต้องแก้จากบนกลางแล้วก็มาล่างเลยณตอนนี้สมมุติว่าตรงหัวเราตรงแล้วค่ะมาตรงกลางตรง item บ้าง ส่วนตรงกลางสมมุติว่าเราต้องการที่จะแยกช่องรหัสสินค้ากับช่องรายละเอียดสินค้าออกจากกัน เราต้องแก้ไขตัวหนอน article นะคะเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นตัวหนอน S T K C O D อันนี้คือตัวแปรของ รหัสสินค้าค่ะ ต่อมาเราก็มาใส่ตัวแปรของ รายละเอียดสินค้าก็จะเป็น S T K D E S เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องเคาะมันกลับมาที่เดิมด้วยนะคะไม่งั้นเขาจะไม่ตรง โอเคส่วน item เราแก้แค่นี้ค่ะมาส่วน summary ส่วนด้านล่างแล้วสมมุติว่าตัวในหน้าแบบฟอร์มของเราเนี่ยมีบรรทัดรวมเป็นเงินแค่3บรรทัด รวมเป็นเงินแล้วก็เป็น VAT แล้วก็จำนวนเงินรวมทั้งสิ้นเลย ในที่นี้ของโปรแกรมเรามันจะ มีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 บรรทัดเลยเพราะฉะนั้นเราบอกว่าต้องการออกแค่3บรรทัดเท่านั้นเราซ่อน4บรรทัดบนได้เลยโดยเริ่มจาก SU ที่เป็น amount ใส่ดอกจัน SU ที่เป็นส่วนลดใส่ดอกจัน SU ที่เป็น after this ใส่ดอกจัน SU ที่เป็น หักเงินมัดจำใส่ดอกจัน เห็นไหมคะ เราจะเหลือในส่วนของ SU ที่เป็น total VAT แล้วก็ CHKAMT 3บรรทัดล่าง ส่วนตัวแปรของหมายเหตุเนี่ยเราก็สามารถแก้เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ให้เป็นบรรทัดที่ 1 แล้วก็บรรทัดที่ 2 คือ HREM 1 และ HREM 2 ไว้ก่อน หรือว่าในแบบฟอร์มเราไม่มีเนี่ยเราก็สามารถลบ 2 ตัวแปรนี้ทิ้งได้เลยนะคะ เพราะถ้าไม่ได้ใช้งานก็มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวแปรนี้อยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยเรากดบันทึกข้อมูล หลังจากนั้นปิดหน้าจอออก เราต้องลองพิมพ์ทดสอบโดยการคลิกที่ลูกศรข้างๆเครื่องพิมพ์ ไปที่ข้อ 3 ค่ะ พิมพ์แบบทดสอบ ฟอร์มที่ 1 ตกลง แสดงผลจอภาพ คลิกตกลง เห็นไหมคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เราเอาเลขประจำตัวผู้เสียภาษีออกของทางหัวนะคะ ไม่มีแล้ว แล้วก็รหัสลูกค้าก็ไม่มีแล้ว เห็นไหมคะ ต่อมาที่เราจะซ่อนไปก็คือตัวเขตการขายกับขนส่งโดย อันนี้ก็เอาออกไปแล้ว มาตรงช่องรายการนะคะ ก็เริ่มจากตัวรหัสกับรายละเอียดแยกจากกัน แล้วก็ส่วนสรุปด้านล่างก็จะเหลือแค่ 3 บรรทัด ทีนี้เราก็ต้องปริ้นลงฟอร์มที่เราสั่งพิมพ์จากโรงพิมพ์ ถ้าเรายังไม่ตรงแก้ไขยังไม่ตรงเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปที่ข้อที่ 2 แก้ไขแบบทดสอบ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะ ขยับไปแล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟอร์มตรงแล้ว เราถึงจะทำขั้นตอนสุดท้ายได้โดยการคลิกเข้าไปที่ข้อ 4 นำแบบทดสอบไปทับ ฟอร์มที่ 1 ตกลง ยืนยันตอบใช่ ทีนี้คลิกที่ปรินเตอร์สีเหลือง เราก็จะได้แบบฟอร์มที่ตรงกับความต้องการของเราเลยค่ะ เทคนิคพิเศษในการแก้ไขแบบฟอร์มเพิ่มเติมนะคะ เริ่มจากยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะให้แบบฟอร์มทั้งฟอร์มเลยเนี่ย ดึงต่ำลงมา 1 บรรทัด วิธีการทำนะคะ เราจะต้องอยู่ในส่วนของ he colon แล้วก็ enter ลงมา เขาจะสร้างบรรทัดว่างๆ 1 บรรทัด จากนั้นให้เราพิมพ์ he colon เข้าไป แบบฟอร์มทั้งฟอร์มก็จะดึงต่ำลงมาทั้งหมด 1 บรรทัดเลยนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่า 1 บรรทัดมันต่ำมากไปนะคะ เราต้องการที่จะให้ลงมาแค่ครึ่งบรรทัดหรือแค่เสี้ยวของบรรทัดนะคะ วิธีการทำก็คือเราจะต้องอยู่ในบรรทัดที่เราต้องการเอาลงค่ะ อย่างเช่น บรรทัดนี้นะคะ ชื่อ ตัว bill to แล้วก็เลขที่เอกสาร เราต้องการที่จะเอาลงมาประมาณครึ่งบรรทัด หลักการก็คือต้องใส่เป็นสูตรค่ะ เป็น backslash 027 backslash 074 2ชุดข้างหน้านี้จะเป็นตัว fix นะคะ ที่จะต้องใส่เสมอ ส่วนด้านหลัง backslash ถ้ากำหนดเป็น 045 หมายถึงว่าเอาลงมา 1 บรรทัดเลย แต่ถ้าประมาณครึ่งบรรทัดก็สักประมาณ 022 แบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ถึงครึ่งบรรทัดอยากเอาลงมานิดเดียวก็ลองเป็นสัก 010 อันนี้คือบิดลงมานิดนึง ต่อมานะคะในส่วนของส่วนสรุปด้านล่าง สมมุติว่าเราปรับ เท่าไหร่ก็ไม่ตรงสักที พิมพ์ลบบรรทัดพิมพ์ยังไงก็ไม่ตรง ไม่ตรงนี่หมายถึงว่า รวมเป็นเงินอาจจะสูงเลยขึ้นตารางมา หรือว่าจะต่ำตกไปตรงส่วนเซ็นชื่อด้านล่าง ถ้าสมมุติว่าสูง เกินไปเราต้องการดึงให้มันต่ำลงมา เราจะต้องมาปรับตรงส่วนของคำสั่งต่อจากนี้ ผู้ใช้ไม่ควรแก้แล้วแก้ที่บรรทัดลายค่ะ สมมุติว่าสูงพ้นตารางมาอยากจะเอาลงมาดึงลงมาสักประมาณ3บรรทัด บรรทัดลายตรงนี้จะต้องเพิ่มเข้าไป3บรรทัด จาก36ก็เปลี่ยนเป็น39ส่วนของรวมเป็นเงินมันก็จะดึงต่ำลงมา3บรรทัดเลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าส่วนรวมเป็นเงินพิมพ์ต่ำเกินไป อาจจะไปพิมพ์ตรงที่เซ็นชื่อด้านล่างเลย คือพิมพ์ต่ำเกิน ตรงส่วนนี้เราก็จะต้องทำการลดลายให้น้อยลง มันก็จะดึงในส่วนของรวมเป็นเงินขึ้นนะคะ สรุปได้ว่าถ้าส่วนของรวมเป็นเงินที่จะต้องการ ดึงให้ต่ำลงมา ก็จะต้องไปเพิ่มลาย แต่ถ้าต้องการดึงให้สูงขึ้น ก็จะต้องลดลายให้น้อยลง นะคะ อันนี้คือเทคนิคการแก้ไขแบบฟอร์มแบบง่ายนะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหาในการแก้ฟอร์มอยากจะปรับแล้วไม่ตรง อาจจะไม่ตรงนิดหน่อยนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามทางฝ่ายบริการได้เลยค่ะ หัวข้อสุดท้ายที่จะกล่าวถึงนี้นะคะ ก็คือเมื่อคุณแก้ไขแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำแบบฟอร์มไปทับข้อที่1แล้ว ต่อมาภายหลังคุณได้เผลอทำการคัดลอกแบบฟอร์มต้นฉบับมาเป็นแบบทดสอบ ซึ่งอาจจะทำให้แบบฟอร์มที่คุณแก้ไขครั้งก่อนนั้นสูญหายไป ถ้าคุณต้องการนำแบบฟอร์มที่ได้แก้ไขในครั้งก่อนกลับมา คุณสามารถคลิกที่ลูกศรข้างๆปรินเตอร์สีเหลือง เสร็จแล้วคลิกที่ข้อ 5 ค่ะนำข้อ 1 มาเป็นแบบทดสอบ จากนั้นเลือกแบบฟอร์มที่ต้องการ แล้วก็คลิกที่ตกลง กรุณายืนยันจาก การบันทึกต้นฉบับคลิกตกใช่ โปรแกรมจะนำแบบฟอร์มจริงมาเป็นแบบทดสอบให้อีกครั้งนะคะ ในขณะที่แบบฟอร์มจริงก็ยังสามารถพิมพ์ได้แบบเดิมค่ะ